นะคะวิดีโอก็ได้ รับอันนั้นเสร็จแล้วนะคะ ส่วนวิดีโอสั้นก็กดมันตรงนี้แล้วคุณก็สร้างเลยค่ะ โอเค อันนี้นะคะให้ทุกคน สร้าง กดจะสร้างแล้วก็ อัปโหลดวิดีโอนะคะ ทุกคนเอาอันไหนก็ได้ เอาอันไหนก็ได้ทุกคนเลือกเลยค่ะ เอาไหนก็ได้ เราจะเอาเป็นน้อง อันนี้
ไม่ว่าโลกไหนก็สวยงามทั้งนั้น
นี่นะคะ
ขอแค่ทุกวันที่มีเธอและฉัน ทุกความทรงจำที่เราเคยมาแบ่งปันและก็ทุกความเจ็บปวดที่เรานั้นเคยแบ่งกัน
นี่ค่ะ เราชอบเป็นอันนี้นะคะแล้วก็
ขอแค่เพียงเท่านี้ขอแค่ได้มองตาเธอพรุ่งนี้จะเป็นอย่างไรก็ไม่กลัวในใจของฉันมันยังคงมีแค่เธอ
ให้ทุกคนกดไปที่ถัดไปค่ะ ถัดไป
มีแค่เธอเท่านั้นและมันยังคงมีแค่เธอ
แล้วก็กดไปเลยนะคะ
ไม่ว่าโลกไหนก็สวยงามทั้งนั้น ขอแค่ทุกวันที่มีเธอ
ถัดไปนะคะ
ไม่ว่าโลกไหนก็สวยงามทั้งนั้น ขอแค่ทุกวันที่มีเธอและฉัน ทุกความทรงจำที่เราเคยมาแบ่งปันและก็ทุกความเจ็บปวดที่เรานั้นเคยแบ่งกัน ขอแค่เพียงเท่านี้
จากนั้นก็กดที่ถัดไปตรงข้างบนค่ะ
ขอแค่ได้มองตาเธอพรุ่งนี้จะเป็นอย่างไรก็ไม่
จากนั้นนะคะทุกคนก็เขียนอธิบายบรรยาย เราจะเขียนว่าอาเนีย พอ อาเนียน่ารักนะคะ แล้วก็อัปโหลดวิดีโอง่ายๆเลยค่ะ ก็อันนี้คือกำลังเตรียมโหลดโอเคค่ะ ก็รอ แล้วก็เหลือแค่ประมวลผลแล้วนะคะ โอเคค่ะ พร้อมดูแล้วนะคะทุกคนก็กด อันนี้น่ารักไปเลย ข้างบนเราก็รอให้น้องหายสะดุดก่อนนะคะ เดี๋ยวเรารอแป๊บนึงนะคะ โอเคค่ะ ก็สำหรับนี้ก็จบแค่นี้ก็พอแล้วค่ะ แล้วค่อยดูกันใหม่ในคลิปหน้านั่นเองค่ะสำหรับวันนี้ ขอตัวลาไปก่อนเลยค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย